สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป.2 ป.3 ทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูจะมาพานักเรียนฝึกทำแบบฝึกหัดการคูณจำนวนนะครับ แบบฝึกหัดนี้นะครับ ก็จะเป็นการคูณจำนวนที่ตัวตั้งเป็นหลักพันนะครับ แล้วก็ตัวที่มาคูณนั้นมีตัวเดียวนะครับ อ้าว มันมีอยู่กี่ข้อเนี่ย 6 ข้อ เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูข้อที่ 1 ก็เหมือนเดิมนะครับ มันจะหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสน เราก็เอาตัวที่มันเยอะมาตั้ง นี่ 1,180 คูณ แล้วก็เอาเลขที่มาคูณเนี่ยมาตั้งให้ตรงจากข้างหลังไปนะครับ อันนี้มีตัวเดียวมันเป็นหลักหน่วยก็ตั้งให้ตรงหลักหน่วย แล้วก็คูณไปทีละหลักละหลักจนหมดนะครับ 4 คูณ 0 ได้ 0 ครูบอกเสมอว่าอะไรไปคูณ 0 มันจะได้ 0 4 8 32 ตอบปุ๊บเลยไม่ต้องไปดูสูตรคูณ เพราะว่าเราต้องท่องสูตรคูณให้คล่อง 4 8 32 ใส่ 2 ทด 3 นะครับ มันเป็นเลข 2 ตัว 32 เนี่ยก็ต้องทดไปข้างหน้า 4 1 เป็น 4 บวกกับตัวทดเป็น 7 4 1 เป็น 4 ก็ได้ 4 ลงมา หมดตัวที่จะคูณกันแล้ว จากนั้นเราก็มาตอบเป็นเลขไทย 4,720 แล้วก็ 1 2 3 แล้วก็ใส่ลูกน้ำแบบนี้ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ข้อต่อๆไปเราก็ทำให้ดูข้อเดียวพอนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ